สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ติดตามผู้ที่ติดตาม YouTube ช่องผมอยู่นะครับเนาะวันนี้นะครับนะ ท่านที่สั่งสินค้ามานะครับนะครับ เสร็จมาครับสามชุด สามชุดนี้จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ มีมีสายเส้นเดียวด้วยนะครับอ่าฮะมีลูกค้านะครับ สั่งกล่องผมมานะครับ คนแรกก็ เอ่อทางเป็นหน่วยงานกู้ภัยเนาะนะอ่าอยู่น้องอยู่สว่างประทีปทางย่านภาคเหนือนะครับ ก็ไปทำเป็นสถานีลิงก์นะครับ สถานีลิงก์แล้วก็อีกคนอีกท่านหนึ่งเป็นปภ ที่อยู่จังหวัดน่าจะเป็นน่านนะถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับ อีกท่านหนึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่ที่ภาคใต้นะครับ น่าจะไป ช่วงสามจังหวัดด้านล่างอะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่ยะลาหรืออยู่อะไรนะครับนะ สั่งสั่งมาไม่เหมือนกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรผมจัดให้ได้นะครับนะจัดให้ได้ตามคำสั่งนะ แต่อยู่ในในวงจรนี้นะ ต้องบอกก่อนว่าให้อยู่ในวงจรนี้นะ ถ้าอยู่นอกวงจรเนี่ย ต้องขอคิดก่อนว่ามันจะต้องเอาอะไรมา mix กันบ้างนะครับ เพราะ มีหลาย ๆ ท่านสั่งมาบางทีน้องอย่างที่ต้องเป็นกู้ภัยอะครับ ก็แนะนำมาว่าพี่เป็นแบบนี้ได้ไหมเป็นแบบนี้ได้ไหมนะครับ ก็ก็อยากทำให้นะ แต่วงจรอ่ะมันต้องเขียนใหม่หมดนะครับ อาจจะเอาวงจรนี้วงจรนี้มา mix กันนะครับ เพื่อจะให้ทำนะเขาน้องบอกว่าน้องน้องอยากจะทำกล่องแบบเนี้ยไปสั่ง กดไปสั่งลิงก์ที่ mobile ได้ไหมนะครับ แล้วก็แต่ใช้สามารถใช้ไมค์ได้ด้วย คือกดกดลิงก์กดลิงก์ได้ แล้วก็กดเอ่อ mobile ได้ด้วยทำสายแยกด้วยนะก็ก็ก็เดี๋ยวพี่ขอ เอ่อเขียนวงจรก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้นะ แต่ตัวน้องบอกว่าอ่ะพี่ขอนะพี่ขอวงจรปกติตามกล่องปกติพี่ก่อนนะครับนะ แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งอ่าอยู่ทางพี่เป็นปภอยู่ที่น่านนะครับ ก็ไปใช้เหมือนกันอ่าโอเค เดี๋ยวผมมาดูให้ดูกล่องแล้วว่ามันจะไม่เหมือนกันตรงไหนนะครับ อย่างพี่ที่เป็นปภนะครับ นี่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  นี่ครับ สายพี่เอาสายสี่เส้นเลย นะครับ สายสี่เส้นเพราะพี่เขาบอกว่า อย่างเงี้ยทำเป็นคู่ครับ คู่หนึ่งนะ แดงเหลือง แดงเหลืองคู่หนึ่งนะครับ คู่หนึ่ง อันนี้แดงเหลืองอีกคู่หนึ่งพี่เขาจะใช้วิทยุสองสองตัว แต่เขาบอกว่าเป็นแจ็คแบบนี้ดีกว่านะครับ เป็นแจ็คแบบนี้แล้วก็มีตัวรถไปเพื่อเขาจะไปใช้เครื่องจีน เครื่องแดงเครื่องอะไรก็แล้วแต่สามารถจะใช้ได้หลาย ๆ อย่างนะครับ โอเค แต่ถ้ามันเป็นแจ็คแบบนี้ที่ผมทำอะครับ มันจะล็อกตายตัวนะ ถ้าเจอเครื่องจีนหรือเครื่องไอคอมมันก็จะใช้ไม่ได้เลยนะครับ พี่ก็เลยบอกว่านั้นขอพี่เป็นแบบนี้ได้ไหมเนี่ยอย่างนี้เลยสองชุดนะครับ เหลืองแดงสองชุดเลยนะครับ แล้วก็มีตัวรถมาให้พี่ เดี๋ยวพี่ก็ไปจัดการตัวรถเองนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะว่าตัวรถมัน มันไม่เสมอกันนะ ตัวรถมันไม่เสมอกันนะครับ ตัวรถหมายถึงว่าตัวรถที่มันเป็นรถแจ็ค สองจุดห้า ครับ มันไม่เสมอกับรูรูเสียบของวิทยุสื่อสารทุกตัวนะ ท่านต้องไปเจียหัวหัวให้มันแหลมนะครับ ให้มันแหลมเองนะ เพราะผมจะพยายามจะไม่ทำอะไรให้มันเป็นสภาพที่ผมสั่งซื้อมาเลยนะครับ ท่านจะไปเจียเจียครับ ให้มันเข้าล็อกตรงรูเสียบให้ได้นะครับนะ เดี๋ยวรูเสียบแบบไหนนะครับ เพราะไอ้หัว สองจุดห้า เนี่ยตรงนี้มันเล็กนะครับ อันนี้เป็น สามจุดห้า นะมันใหญ่ สามจุดห้า เนี่ยมันเป็นแจ็คพวกนี้อยู่แล้วนะครับ แจ็คมาตรฐานนะครับนะครับ แจ็คหูฟัง อันนี้เป็นแจ็ค สองจุดห้า นะครับที่ แจ็ค สองจุดห้า นะครับที่ที่ต่ออยู่นะครับที่มันมันต้องไปเจียหัวนะเจียหัวให้มันแหลมให้มันเข้านะ ให้มันเข้ากูตัวกับรูแจ็คแจ็คนะครับก็เดี๋ยวผมมีตัวรถไปให้ก็แปลว่าพี่ท่านนี้เขาจะได้ตัวรถสองตัวนะครับนะครับกล่องนี้นะพี่ก็บอกเป็นรุ่นนี้เลยนะสายเส้นนี้นะครับนะกล่องประมาณนี้นะครับข้างหลังก็เหมือนเดิมนะครับเอ่อไปต่อออกที่เอ่อลำโพงคอมนะครับผมลองต่อหูฟังแล้วโอ้เสียงดังฟังชัดครับเหมือนท่านเปิด YouTube ดูฟังเสียงเพลงปกติแล้วครับนะไปต่อคอมก็ได้นะครับเป็นเป็นตัวเมียนะท่านก็เอาเอาเอาแจ็คแจ็คเหมือนแจ็คลำโพงคอมมาเสียบเนี่ยครับเหมือนกันอันนี้สมมตินี่เป็นสายลำโพงคอมครับก็มาเสียบเข้านี่เลยนะครับเสียบเข้านี่เลยแล้วก็ต่อออกภาคขยายเลยนะครับลำโพงคอมมันก็จะมีภาคขยายของมันเองนะอันนี้ชุดที่หนึ่งนะที่พี่เขาขอมาว่าเขาไม่เป็นขอเป็นขาแบบนี้ ไม่เอาขาแบบนี้นะครับเขาไม่เอาขาแบบนี้นะครับขาแบบนี้เนาะท่านไม่เอานะครับท่านเอาแบบนี้ แบบนี้เดี๋ยวท่านไปแปลงท่านเองท่านไปตัดแต่งเองนะครับนะเป็นกล่องชุดหนึ่งเอาโอเคผมจัดได้ให้นะครับเพราะมันอยู่ในวงจรนะครับอ่ะโอเคนะน้องน้องที่อีกคนนึงนะครับก็เป็นวงจรปกตินะครับก็มีเหลืองแดงปกตินะครับเหลืองแดงปกติเนาะ เหลืองแดงเนาะเหลืองแดงปกตินะครับนะอันนี้ไปเสียบสำหรับเอ่อเจอรุ่นที่มันสลับขึ้นสลับลงนะครับแล้วก็มีแจ็คตัวนี้นะครับเป็นสำหรับเข้าล็อกตัวนี้เลยเข้าเสียบล็อกเลยสำหรับวิทยุสื่อสารปกติเลยนะครับน้องก็ไปทำสถานีแล้วก็พี่คนนึงครับ ที่เป็นอ่าหน่วยงานรักษาความปลอดภัยนะครับท่านบอกว่าเอ่อขอเป็นแบบสายเส้นเดียวนะครับนะผมก็จัดให้นะสายเส้นเดียวนะนะครับหลักการเดียวกันครับหลักการเดียวกับกล่องเหมือนกันนะครับแต่สายเส้นเดียวนะมันไม่มีวงจรที่จะไปต่อภาคขยายนะเพราะถ้าผมใส่สายเข้าไปมันก็จะหนาตึ๊บเลยมันก็จะเป็นก้อนเลยไม่สวยงามครับนะครับแค่สองเส้นนี้ก็ถือว่าหนาแล้วครับในเวลาผมทำเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีความบวมๆอยู่บ้างนะครับนะมันก็จะไม่เท่ากันนะครับนะแต่เส้นนี้ผมยาวทำให้ยาวนะครับเพราะพี่จะไปขดเก็บแล้วก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ไม่ไม่มีการหักนะที่ผมทำสายสีดำไม่ให้เนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรนะผมหุ้มไม่เฉยหุ้มในสายสีขาวเนี่ยครับ เนี่ยหุ้มในสายสีขาวเพื่อไม่ให้มันขาดแต่กล่องเนี่ยเวลามันหุ้มไปแล้วเนี่ยสายสีดำอ่ะผมเคยเลยทอนแล้วมันแข็ง แล้วมันก็ระโยงระยามันขดไม่ได้ครับอย่างนี้สวยงามกว่าครับส่วนสายตรงเนี้ยโอเคต้องหุ้มให้พี่เขาเพราะเดี๋ยวมันขาดขึ้นมานะครับงอได้ไหม นะงอได้นะเห็นไหมครับงอได้นะครับนะโอเคนะครับก็กล่องก็มามาเท่านี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ดูนะครับแล้วก็มีอะไรก็สอบถามมาในห้อง YouTube นะครับ เออในเมสเสจสอบถามมาแล้วผมต้องบอกก่อนนะเออท่านที่เอาวิทยุสื่อสารไปลิงก์นะครับกับกล่องนะ เออประเด็นมันก็อาจจะมีว่าทำไมเวลาใช้แล้วมันซ่านะครับ อ่ามันองค์ประกอบมันสัมพันธ์หลายอย่างนะมันไม่ใช่เป็นแบบว่า กล่องเนี่ยวงจรก็วงจรเดิมนะครับ เวลาผมลองกับเครื่องผมอะผมต้องบอกกันนะ ผมเอากล่องลองกับเครื่องผม เครื่องผมเวลากดคีย์แล้วถ่ายวิดีโอให้ท่านเฮ้ยทำไมเสียงเพราะทำไมเสียงดีนะครับเพราะผมเอาเครื่องผมลองนะครับวิทยุผมอาจจะไม่เก่ายังใหม่อยู่แต่สมมุติว่าไปถึงมือท่านแล้วอ่ะวิทยุมันอาจจะเก่าหรือวิทยุที่ พี เอ มีปัญหาบอร์ดมีปัญหาระบบเสียงมีปัญหาระบบขยายมีปัญหานะครับเวลาไปต่อปุ๊บอ่ะมันก็ทำให้เสียงท่านซ่าท่านแตกนะครับองค์ประกอบหลายอย่างมีทั้งวิทยุมีทั้งโทรศัพท์การตั้งค่าวอล์กนะครับมีหลายๆอย่างองค์ประกอบนะมีทั้งวิทยุการเปิดวงเปิดบล็อกต้องตั้งค่าได้หมดนะ นะครับก็คือบางทีมันต้องต้ององค์ประกอบมันไม่ใช่ว่าคือเพราะเพราะท่านไม่ได้เอาเครื่องให้ผมมาที่บ้านไง ถ้าส่งเครื่องมาที่บ้านเนี่ยผมก็สามารถ ผมก็สามารถเอ่อลองเครื่องให้ท่านได้นะครับก็คือเครื่องเนี่ยก็สามารถลองได้ก็คือถ้าถ้าท่านเอามาผมก็จะตั้งว่าเครื่องนี้เสียงประมาณนี้เข้ากับกล่องตัวนี้โทรศัพท์เครื่องนี้ที่ท่านส่งมาก็ประมาณนี้นะครับ แต่เวลาผมลองโทรศัพท์อ่ะผมลอง oppo ผมลอง vivo ในโทรศัพท์ที่ผมใช้งานอยู่วิทยุผมอาจจะมีเครื่องหรือสามเครื่องสี่เครื่องในการลองนะครับนะครับมันก็จะเสียงเสียงอย่างที่ท่านออกนะครับบางทีผมก็เอาวิทยุตัวใหม่มาลองนะครับมันก็จะดูเสียงเออทำไมเสียงดีวะใน YouTube นะครับมันก็องค์ประกอบก็คือทั้งวิทยุเก่าวิทยุใหม่โทรศัพท์เก่าโทรศัพท์ใหม่การตั้งค่าวอล์กมีผลหมดนะนะอย่างที่ผมบอกนะ วิทยุเก่าวิทยุใหม่การตั้งค่าวอล์กในวิทยุการตั้งค่าการการ การจูนให้วิทยุกับกล่องการตั้งค่าโทรศัพท์ที่ระบบเป็นบล็อกข้างในนะครับตั้งประมาณไหนนะครับนะทุกอย่างองค์ประกอบสัมพันธ์หมดนะครับ อ่าก็คือท่านไม่ได้เอาโทรศัพท์มากับวิทยุมาให้ผมนะครับแต่ผมพยายามจะทำให้มันสมดุลแล้วก็ดีที่สุดนะครับกับเข้ากับกล่องให้ได้นะครับนะ ให้พยายามเข้ากับกล่องให้ได้ก็คือว่า โทรศัพท์ของผมวิทยุของผมนะครับพยายามจะไปถึงเครื่องท่านแหละให้มันสมดุลและ smooth ที่สุดนะครับแล้วเวลาท่านเอาไปปุ๊บท่านก็ต้องไปปรับแต่งอยู่ดีครับต้องไปปรับแต่งอีกนิดนึงปรับให้มันเข้ากันหาระบบความถี่หาระบบโปรแกรมคือลิงก์อ่ะนะครับคำว่าลิงก์อ่ะวิทยุกับโทรศัพท์อ่ะจะลิงก์กันยังไงให้มันสมดุลกันที่สุดอะครับนะก็คือต้องไปไปฝากตกแต่งด้วยนะครับบางทีบางทีช่างที่ <laughs> ผมที่ทำไปผมก็บางทีผมไม่รู้ว่าตัวท่านใช้โทรศัพท์รุ่นไหนนะครับนะก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าทำไปแล้วถ้ามีติดขัดตรงไหนก็สอบถามผมมานะครับวันนี้ผม คืนเดียวนะครับเมื่อคืนนี้นะฮะทั้งคืนเลยนะครับสามกล่อง วันนี้มาอีกแล้วนะครับก็พยายามจะทำให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ถึงมือท่านได้เร็วที่สุดท่านจะได้ไปใช้งานอย่างมีความสุขกันนะครับผมบอกหลายทีหลายๆคลิปว่างานผมอ่ะไม่ได้เป็นงานโรงงานไม่ใช่เป็นงานบริษัท งานผมเป็นงาน ดี ไอ วาย นะครับ ผมต้องบอกก่อน งานผมเป็นงาน ดี ไอ วาย งานที่ทำขึ้นมาเองนะครับอาจจะ ไม่ได้สวยงามเหมือนที่เขาขายกันแพงๆนะครับก็เป็นงาน ดี ไอ วาย งานประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับแต่สามารถใช้งานได้เหมือนกับของราคาแพง ท่านอาจจะมีท่านที่ถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจก็มีนะครับก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดนะครับในราคาขนาดนี้ผมก็พยายามจะให้ทุกทุกคนเนี่ยจับต้องได้ไม่แพงมากไป เห็นราคาแล้วเออพยายามจะซื้อ หรือไปใช้ก่อนไปลองใช้ดูนะผมพยายามจะไม่ตัดราคาใครนะผมทำไมผมคิดราคาตรงนี้ก็ผมงาน ดี ไอ วาย ครับผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมากนะครับแต่ผมก็ทำตามราคาครับตามตามราคานะครับฝีมือก็ตามราคาไปนะครับถ้าของที่เขาขายแพงเขาฝีมือดีเขามีองค์ประกอบเยอะเขามีฟังก์ชันเยอะเขาก็ขายแพงไปนะครับของผมก็จะประมาณนี้นะครับนะทั้งทั้งสายหนึ่งเส้นนะแล้วกล่องที่เป็นรุ่นปกติที่มีสายนะครับกับพี่คนนั้นที่ขอสายคู่เลยนะครับนักเชื่อมต่อวิทยุนะครับอันนี้วันนี้คลิปวิดีโอผมจะไม่ลองให้ดูนะผมจะใช้เป็นเรื่องของการอธิบายให้ฟังนะครับว่าเวลาท่านเอาไปแล้วท่านก็ต้องไปไปทดลองไปปรับแต่งวิทยุท่านด้วยเพราะท่านไม่ได้ส่งวิทยุมาหาผมไม่ได้ส่งโทรศัพท์มาหาผมของผมเนี่ยลองโทรศัพท์ผม ลองวิทยุผมเพราะผมมีการปรับมีการจูนมีการแต่งก่อนว่าเฮ้ยวอล์กมันเร็วไปไหมค่าวอล์กมันสัมผัสเร็วไปไหมเสียงวอล์กมันเป็นยังไงเสียงวอล์กที่วิทยุสารมันเป็นยังไงนะครับก็พยายามผมจะตัดปรับแต่งก่อนแล้วผมก็จะรู้ว่าเวลาผมจะ test โปรแกรมตัวเนี้ยผมต้องใช้ step ระดับไหนอะไรระดับไหนนะครับ นะก็ฝากฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันด้วยนะครับในช่องของผมนะมีอะไรก็สอบถามมาเข้ามานะครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับก็อ่ะ ขอบคุณลูกค้านะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาทักมาทักนะถึงจะไม่สั่งก็ไม่เป็นไรนะครับแค่เข้ามาสอบถามก็แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับส่วนท่านที่ทักนะครับเข้ามาผมก็พยายามจะผลิตให้ได้ไวที่สุดนะครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมกันนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ